เรียบร้อยแล้ว
นี่
มีนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แค่นี้
นี่ได้สายเบรกมิเนียมแล้วก็ได้ไฟท้ายไงหลอดไฟท้าย อ่าหลอดไฟท้ายนะครับ
เท่าไหร่
หลอดละห้าสิบบาท สองหลอด ซี่ลวดหนึ่งกอง อืมหนึ่งแปดสี่ แล้วก็นี่ของถมด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้ของของถมโอ้อันนี้อันนี้อย่างยี่สิบบาท อันนี้ อย่างนี้สภาพเป็นไงเนี่ยใช้ได้อยู่ นี่กี่บาทวะเนี่ย คาเมล อันนี้เส้นนี้คิดหกสิบบาทนะ ไป นี่
สามร้อยหกสิบครับ
มาจบไปหนึ่งคนนะครับสามร้อยหกสิบ เพิ่งมาลงเมื่อวานของเหมาเพิ่งมาลงเมื่อเมื่อวานนะเธอเนาะ
เมื่อวาน
เออเมื่อวานเมื่อวานครับลงเมื่อวาน ผมไปเหมามา ได้มาเริ่มออกแล้ว นี่ครับ